ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับ นายพลฟาร์มไก่พม่ามาลองครับวันนี้พามาดูสองตัวนะครับผม นี่ครับ จะพร้อมนะครับผม ก็เดือนหน้านี่ก็คือเตะได้เลยนะฮะก็เอาไปซ้อมได้นะฮะนี่นะแข้งเขียวๆนะฮะ แข้งเขียวๆนะ ก็สายล้านอีกตัวนะครับผม ใครสนใจทักมาได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูอีกตัวนะครับอีกตัวใกล้ๆกันนะครับเป็นคู่เกิดกันนะครับ อีกตัวสีนี้ฮะ ตัวนี้เคยเห็นเตะมันสู้กันในฝูงนะครับ ถือว่าใช้ได้นะตัวนี้นะครับ เห็นด้วยนะครับ เห็นในฝูงนะครับ ลองสู้ไปหลายตัวนะก็ ตัวนี้ก็เป็น ดีนะผมถือว่า ใช้ได้อะหรือว่าเก่งเอาเรื่องนะ ใครสนใจก็ทักมานะผม นะโทรมานะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรนึงก็ได้ให้ก็ให้มาสอบถามรายละเอียดได้นะครับผม ครับวันนี้ขอสวัสดีแค่นี้นะครับ